ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหายายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะมาตามต่อให้พี่น้องเนาะค่ะหลังจากที่เลขของยายนางกับเขาอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอร์กับสิพาเขาไปหายายนางพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็เบิ่งนี่ขึ้นมานี่ตัว มันก็ไปตามนี่อยู่เธอก็สิบ่เข้าใจบ่
ข่อยบ่ค่อยเข้าใจปานใดดอกข่อยมีแต่ซื้ออย่างเดียว
เจ้าเป็นหยังคือปึกแท้ ซื้อก็บ่กลับหั่นตี
ซื้อบ่ได้กลับพร้อมเรียบร้อย
เดี๋ยวเบิ่งงวดนี้นะเด้อบนนะแม่ย่านมันเป็นตัวนี้นี่ นี่ เพราะว่าแม่ลอกออกมาแล้ว นี่เป็น68แต่ว่าเลขล่างนี่มันสิเป็นตัวเก่าคันตัวเก่าบ่มามันก็เป็น3 39 35ดิ
อืม
อืมไปนั่งลูก อ่ะแม่น้ำ
บู๊ยจืนลืมจืนสิได้อ่อนไหมวัน
<laughs>
ตั้งไว้ตารางมันค่อยบ่ควม
อ๋อบาดนี้มาเว้าเรียงเลขงวดใหม่บาดนี้
เอ้าก็งวดใหม่ตัวนี้
บ่
เออ
อันซุมนั้นนั้นงวดหยังซั่นนั่น
มึงเนี่ย
บ่ซุมเขียนตารางอยู่น่ะเลขล็อกอีหยัง
ไปเว้ากับอีนางนั่นมึงกูว่า กู <laughs> สูนกูบ่เข้าใจ น้อหนูมึงว่าบ่
อืม บ่อันซุมนี่แหมอยู่กระดาษแถวขาวนี่แหมซุมนี่แหม
ในเปียง
ยังว่าเลขล็อก
มันหยังเนี่ย งวดใดนี่เลขล็อกงวดใดนี่
ทุกงวด
ทุกงวด
โอ้เฮ็ดไว้จังซี่
ใช้ได้สุด
โอ้ใช้ได้ตลอดปี
ไอ้ตลอด ตลอดชีวิตบ่
โอ้ตลอดชีวิตเลย
เออ
โอ้คันสมมุติว่าติดศูนย์มันสิมาหยังติดหนึ่งสิมาหยังติดสองสิมาหยัง
เออจ้าจ้าเออจ้าเออจ้าใส่อัน26 29น่ะนาง
29
นี่เด้
อืม
มันออก92นี่
อืม
เอาก็แล้วแต่เธอตัวคันเปลือกก็อย่ากลับตัวเนาะ
อืม
วัน ถ้าดี บ่มีผู้กลับ
บ่ ในล็อกมันตรงอยู่
เอากระตรงนะสมมุติว่าแม่ให้92มานี่มุเจ้าก็มาเบิ่งนี่ตัวทุ่มทำไมหั่น
อืม ครับ
อืม
คันบ่ปึกนะ
อืม
โอ้เจริญพร
โอ้ ยนางเออเจริญพรนะโยม
<laughs>
โอ้ยเมีย
อืม
ซุ่มปึกนี่อันนี้นะลอกนี่อันนี้นะ
ว่าตะกี้ผมบ่ปึกนี่ผมหกก็สิมาปึกวางไว้ๆนี่นะ
ยาย คือว่า อันนี้นะว่าข่อยเรียนจบมาจากคูเวตพุ่นนี่นี่นะ
คู่เวท
เออข่อยไปอยู่
ปัดโต ไปเรียนหยังไก่ปานนั้น
คูเวต 5 ปีเนาะ
ฮะ
ไปอยู่คูเวต5 ปี
ไปเฮ็ดหยังอยู่คู่เวทเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ยก็ไปเอาผัวน่ะเนาะ
ไปตั้งใจเฮ็ดพาสปอร์ตไปเอาผัวเชื่อนี่
ตั้ง เออ
ว่าข่อยคือย่อมใจเจ้าแต่แม่
เดี๋ยวแม่สิเว้าฟัง อย่าเว้าตัวเนาะอันเดียงเดียงเดียงที่เฮาเว้าน่ะเนาะนางเศร้าเว้าเนาะ
เออ เออเออ
ครับเจ้าเจ้า
เว้าเรียงเลขเนาะ
เอาเขาเรื่องเลขแม่เขา
เออเอา
เออเว้าเรียงเลขนี่ล่ะ
เรื่องเลข อืม
เดี๋ยวเบิ่ง นี่น่ะเลข ตัวนี้น่ะมันมีหก คันสิมา62น่ะบ่626 6286ซะดิ อันล่างบวกบนไว้โลดหนู
วนบวกล่างไว้เลย
อืม
เออ อีดีตัว บนบวกล่างไว้โลด บาดนั่นคันมันเป็นไรเอาเบอร์โทรไว้ได้เด้อสิโทรไปย้ำอีกเทื่อนึงว่า ตัวนี้มันบ่มา
อืม
ว่าซั่น
อืม
ไอ
เอาอธิบาย
7 6 8 6 8ตัวนึงมันมีสองตัว เท่านี้เท่านี้บ่ได้บ่
เอาได้เลขสองหางเท่านี้งวดนี่
จ้าเท่านี้ล่ะ
โอ้ยได้62กับ68เท่านี้
เอามันก็เป็น4คือเก่าตัวเนาะ
โอ
เอาก็ปึกแท้
้ โอ้กลับไปเป็นชีกลับไปกลับมาเป็นชีเด้อ FC เด้อ
เออ ไซสันอันนี้นะหนูอันนี้นะ
อืม
อัน95มันออกแล้วแม่นบ่95มันออกแล้วแม่นบ่95นี่มันออกแล้ววันนี้มันออก39กับ35
อืม39กับ35
อืม
อืมก็ดี
เท่านี้ล่ะมันเป็นจั่งใดสินี่ก่อนแต่แม่บ่มั่นใจปานใดงวดนี้นะเพราะว่า อันเลขนี่มันมี4อยู่แหม ว่าสิถ้าถามตู้เดชซังก่อน แต่ว่าอันนี้ก็บ่ต้องทิ้งมัน
ถ้าถามเชียนเดชจังกัน
เออ ตู้เดชมันแดงที่ซื้อขยะอันแหม
อืมเชียนเดช
เราให้มาดีดีดีเลขอันเลขล็อกอันเลขอันลักนะ
อืมอืม อืมอืมเชียนเดช
เจียนเดช นี่ล่ะ แม่ว่างวดนี้นะมันมีสาม มันมีสามนี่
อืม
ก็ได้39 35ไว้ เบิ่งดูมีบ่อยู่นี่หนู
อืม
39 35
อืม
มี93
หลักสามนี่เธอ
มี35
อืม 35มี39บ่มี
เออ
39ไม่มีค่ะ
ก็เอาตัวนี้เพิ่มนี่
ค่ะ
โอ้ใส่3 38 แทน
เออเออ ใส่38แทน เออ เออ
อืม
ไว้โลดกันไว้ตัวหนึง ตัวรองว่าสันก็ได้ตัวหนูเอ้ย เออ ลอง ส่วนมากข่อยสิออกตัวรองเถอะดิติ
อื ม
ฮ่าฮ่ามา
ตัวอันตรายได้เนี่ยแม่
อืม
ตัวอันตราย
แมน
อืม38ตัวอันตรายได้พี่น้อง
แมน แมน อืม
ตัวห้ามันลอยมา
เลขวิ่งเนี่ยบัดนี้ลองเน้นเลขวิ่งเนี่ยผู้ใดเขาก็ว่าย้ายนางล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็เลขวิ่งนี่นะ
วิ่งตัวใดตี เยอะอีอยากได้เลขวิ่งบ่
แมนต้องมีเลขวิ่งเด้แม่
โอ้ยวิ่งแล้วนะ
วิ่งหก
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 อืม
อืม
ตัวนี้วิ่งตัวใดล่ะหนู สาม
วิ่งหกกับวิ่งสามเด่นหยัง
เอาเล่น3กับ6ตัวเนาะ
โอ้เด่นสองตัวพุ่นน่ะ
อืมเอาล่างบนเนาะ
โอ
เอาคือปึกแท้
อืม้
หกนี่เป็นบนนะ
อ่ะ อ่ะ
วิ่ง โอ้ยแลนหันเด้
จะว่ามื้อนี้มาให้ยายนางว่าคักดอกปึกหลายเที่ยแล้วข่อยก็ได้
ข่อย เย้ย ปึก เอาปึกพ่อเจ้าคือบ่ปึกป่านนี
อืม้
เจ้าคือปึกแท้
อืมเอา
เอาสามเด้อสิชั่วๆมีสามเด้อนาง
สามมันบ่ค่ะ
เออสามชัวร์มากสาม
อืม
สาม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 เออเอาอีนี่มันสลาดแล้วเห็นบ่มันมาหายามันวงกลมไว้
อืม
อันเมื่อนั้นมันถามว่าวงกลมเฮ็ดหยังมันเย้ย อีน้อยน่ะก็ปึกเถอะดิบ่ถูก
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นเลขของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องเด้อค่ะมีบนมีล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กาพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าทางแอดมินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเซียน ใดเด็ดอาจารย์ใดดังเนาะค่ะบ่อนใดมีตัวดีตัวเด็ดบ่ว่าสิอยู่ในดงในป่าเนาะค่ะ อยู่ในป่าช้าอยู่ไสกะยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าให้เลขแม่น ให้เลขเด็ดเนาะค่ะแอดมินก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ได้มาตามยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องค่ะยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่นกะ ให้มาทั้งหมดก็สิมีบนล่างเนาะค่ะพี่น้องอยู่นำกัน มี62 68 39 35ล่อง38เนาะค่ะโตอันตรายเด้อค่ะแอดว่าตัวล่องของเพิ่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง38กะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะว่ามักบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าตรงจิตตรงใจพี่น้องเนาะค่ะเอ๊ะเลขตัวนี้มักเด้ว่าซั่นก็ค่อยหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเพิ่นใจดีเนาะค่ะเพิ่นอาจสิบ่กินซื่อๆเนาะค่ะเพิ่นอาจสิแบ่งเฮาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเถอะเพิ่นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะจุด ค่ะมักตัวใดก็จองลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีหลายรางวัลค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ ลอตเตอรี่นี่มีหลายรางวัลเนาะพี่น้องเฮาอาจสิมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งได้ง่ายๆก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า รางวัลที่หนึ่งเศรษฐีคนต่อไปอาจสิเป็นของพ่อแม่พี่น้องป้องไปที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเน้นหนักไปเลขวิ่งเนาะค่ะบัดนี้ผู้มักเมื่อยมักแลนเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้มักเมื่อยมักแลนนี่ก็สิเป็น6เนาะค่ะกับ3เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งล่างบน6กับ3เนาะค่ะ เน้นหนักไปที่3เด้อค่ะพี่น้องเด้อเน้นหนักไปที่3เนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเลขงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขา92เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า ทางช่องเฮาก็เห็นว่าเพิ่นให้เลขแม่น สำหรับคุณยายเพิ่นนี่เนาะค่ะให้เลขมาหลายสิบปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งแอดก็เพิ่งนำหานำพ้องวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สองที่แอดได้มาถ่ายทำคุณยายเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้เลขแม่นยำนะคะ เลขเพิ่นยังบ่เคยหลุดจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามที่สถิติที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่เลขเพิ่นบ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะค่ะ พี่ละค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในดงในป่าก็นำมาหา เพื่อสิได้นำซอกตัวดีไปต้อนพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บ่ว่าสิอยู่ในดงในป่าอยู่ไส แอดมินก็นำหาให้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ขอให้ให้เลขแม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็นำไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่น้องป้องปายที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเนาะค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แอดก็ขอให้ถืกหวยรวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะ ขอให้ครอบครัวพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คำว่าจนก็อย่าได้มีแก่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ให้มีแต่คำว่ารวยรวย สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ